สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทาง YouTube ทุกคนนะคะ มื้อนี้พบกันกับเหมียวนะคะ เหมียวกลับมาพ้อกันทุกคนคือเก่า อาจสิมาช่วงค่ำนิดนึงนะคะ วันนี้วันที่ 5 เดือนมีนาคม เรามีนัดกับช่างป้อมนะคะ ช่างป้อม ช่างเจาะบาดาลนะคะ เจาะบาดาล ซึ่งเพิ่นกะมาฮอดบ่อของเหมียวนะคะ ประมาณ 17 นาฬิกา หรือประมาณ 5 โมงแลงนะคะ ตอนนี้กะได้เจาะแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำนะคะ น้ำที่เจาะได้ก็ลึกประมาณ 35 เมตรนะคะ ซึ่งตอนนี้ทีมงานของเพิ่นนะคะ กำลัง เนี่ยค่ะ สิว่าจั่งใดล่ะ คืออันนี้คือเฮ็ดแล้วเรียบร้อย กำลังเอาอุปกรณ์ขึ้นนะคะ อุปกรณ์เนาะ กำลังเก็บอุปกรณ์นะคะ กำลังจะเก็บอุปกรณ์แล้ว เดี๋ยวเราจะให้ดูน้ำกันนะคะ